ก็เราจะมาตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับกับ เหตุการณ์ปะทะกันสู้รบกัน ที่ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ก็ย่างเข้าสู่วันที่2นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังคงมีเหตุที่สู้รบกันก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสักตีสี่กว่าๆตีห้านะฮะก็เกิดการสู้รบกันแล้วนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ขอทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะว่า มีเรื่องของการบริจาคโลหิตนะฮะเรื่องของการบริจาคโลหิตหลังจากที่มีการประกาศว่าเราต้องใช้เลือดเป็นจำนวนมาก เพื่อเอาไปช่วยเหลือทหารหรือว่าชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบกันในครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ทางศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทยนะครับโดยทางผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านจัดหาโลหิต นะฮะบอกว่าข้อมูลจากโรงพยาบาลทั่วประเทศและคลังโลหิตของสภากาชาดไทยเมื่อตอนบ่าย 2 โมง ตอนนี้มีโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพียงพอสำหรับ 1 สัปดาห์ โดยผู้ที่มีความประสงค์บริจาคโลหิตในตอนนี้ขอให้ทยอยมาและให้ติดตามข้อมูลจาก Facebook ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในการให้บริการเพื่อลดความหนาแน่นของผู้บริจาคโลหิตและเพื่อความสะดวกรวดเร็วสำหรับผู้บริจาคขณะนี้ซึ่งมีมากกว่า 1,200 คน โลหิตที่ได้รับบริจาคมานั้นไม่ได้ส่งไปช่วยโรงพยาบาลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพียงอย่างเดียวแต่ส่งไปช่วยผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ ยังไงก็ตามแต่นะครับเลือดที่มีปริมาณมากก็จะถูกเก็บรักษาในคลังโลหิตของสภากาชาดไทยนะฮะ การส่งต่อโลหิตในวันนี้นะครับ ได้นำส่งด้วยสายการบินไทยไปที่โรงพยาบาลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว200 ยูนิต ขณะที่กองทัพอากาศส่งไปแล้ว200 ยูนิตรวมแล้วก็ประมาณ 400-500 ยูนิตและยังมีที่โรงพยาบาลต่างๆเปิดรับบริจาคเองด้วยตอนนี้ก็เลยทำให้ โลหิตสำรองมีเพียงพอแล้วและที่สำคัญก็คือว่า เลือดเนี่ยมันมีอายุ
อ๋อ
นะเลือดมีอายุ
ค่ะ
จึงต้องบริหารจัดการเลือดที่ผู้บริจาคมาให้มีความคุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งก็ ปรากฏการณ์ที่มีผู้มาบริจาคเลือดจำนวนมากนี้เคยเกิดขึ้นในช่วงสึนามิลักษณะคล้ายๆกันนี้จึงต้องประกาศหยุดรับบริจาคก่อนเพราะการบริจาคพร้อมกันจำนวนมากๆการรับบริจาคอาจไม่ทันท่วงทีและมีโลหิตมากเกินที่จะบริหารจัดการได้ นะฮะ
อืม
คือ ง่ายๆก็คือว่าตอนนี้มีคนบริจาคโลหิตกันเยอะมาก
ค่ะ
ไปที่สภากาชาดไทยหรือว่าตามต่างจังหวัดเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะฮะในหลายๆที่ ประชาชนน้องๆนักเรียนก็ไป ร่วมกันบริจาคโลหิตจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยมีเพียงพอแล้วคือถ้าบริจาคตอนนี้ไปเยอะๆทีเดียวเนี่ย
ค่ะ อืม มันก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
เลือดมันจะมีมากเกินไปแล้วอย่างที่ทางผู้อำนวยการด้านจัดหาโลหิตท่านบอกนะครับว่าเลือดเนี่ย
อืม ค่ะ
เขามีอายุ
ค่ะ อืม
เราก็คิดได้เองนะประมาณว่ามันอาจจะหมดอายุหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ย สัปดาห์นี้น่าจะเพียงพอแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยว่ากันใหม่
ถ้าเกิดว่าขาดแคลนเดี๋ยวก็มีการ
ถ้าใครยังคิดว่าจะไปบริจาคโลหิตแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้บริจาคเห็นคนอื่นเขาไปบริจาคเราก็อยากมีส่วนร่วม
อืม
ช่วยเหลือด้วยเนี่ย ของท่านเก็บไว้สัปดาห์หน้าดีกว่า รอที่เขาประกาศออกมาอีกทีว่าโอเคตอนนี้ใช้เลือดไปพอสมควรแล้วต้องการรับบริจาคเพิ่มเราค่อยไปตอนนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยมันจะเหลือจนเกินความจำเป็นแล้ว
อา ใช่จริงๆก็วันสองวันเนี้ยเห็นนะ
ครับ
ทุกท่านเลยอะทยอยกันเดินทางไปบริจาคเลือดอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจนะของพี่น้องคนไทยทุกคน
ใช่ครับ
นะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ศรีสะเกษนิดหนึ่งอันนี้เนี่ยขาดแคลนค่ะสำหรับศูนย์อพยพในอำเภอกันทรมนะคะที่ศรีสะเกษกันทรารมนะปรากฏว่าที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ตอนนี้เนี่ยยังขาดแคลนทั้งอาหารแล้วก็นมสำหรับเด็กนะคะคือผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยบอกว่าวันนี้สิ่งที่ยังขาดแคลนอยู่ก็คืออาหารของใช้จำเป็นสบู่ยาสีฟันผ้าอนามัยแล้วก็ของสำหรับเด็กเล็กนะนมเด็กหรือว่าผ้าอ้อมท่านไหนนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะหรือว่าจะเดินทางไปบริจาคเนี่ยก็สามารถไปที่ศูนย์อพยพในอำเภอกันทรารมที่ศรีสะเกษได้นะหลายท่านก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงที่สุดนะบางคนบอกว่าเจอของปี54มาเนี่ยยังไม่แรงเท่ากับปีนี้เลยบางคนบอกว่าไม่ทันจริงๆก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงเด็กๆลูกหลานที่ต้องอพยพมาอยู่ที่บริเวณนี้ข้าวของบางอย่างเนี่ยคือเอาออกมาจากบ้านไม่ทันจริงๆ
ครับ
นะต้องรักษาชีวิตเอาไว้ก็อันนี้ประชาสัมพันธ์นะคะท่านไหนอยู่ใกล้ๆนะก็สามารถที่จะไปบริจาคได้ข้าวของสิ่งของที่จำเป็นนะอันนี้ก็ในพื้นที่ศรีสะเกษนะคะ
อย่างวันนี้เนี่ยทางมูลที่ยังมีเรานะฮะก็เดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ค่ะ
เดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็นำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ที่ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนมาไปที่ศูนย์อพยพที่
อืม
จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
โอ้ที่นั่นเยอะนะฮะ
ใช่
เป็นศูนย์ใหญ่แล้วก็มี ประชาชนเข้าไปเนี่ยอยู่เยอะมากประมาณ 5-6 พันคนได้เพราะว่าเขามีหลายตึก
อืม
นะฮะเราก็ออกเดินทางไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ไปมอบสิ่งของให้ก็เป็นเงินจากมูลที่ยังมีเรานะฮะที่แฟนๆท่านผู้ชมนั้นบริจาคเข้ามานะฮะแล้วเราก็
อืม
นำเงินจากตรงนี้แหละ
ค่ะ
ทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไปช่วยซื้อของช่วยน้ำท่วมอะไรใช่ไหมฮะ
อาใช่
ตอนนี้เราก็มาซื้อข้าวซื้อของไปให้กับคนที่ต้องอพยพมาอยู่ที่ศูนย์นี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาต้องอยู่นานเท่าไหร่นะ
อืม
แล้วบางคนก็รีบออกมาทิ้งบ้านทิ้งข้าวของอยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะฮะ เราก็ เอาข้าวของเครื่องใช้สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะฮะไปมอบให้ นะข้าวกล่องสั่งในพื้นที่ก็มี
อืม
นี่นะฮะ ช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ว่าก็ต้องระวังนะท่านผู้ชมครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยทางแม่ทัพภาคที่2นะฮะพลโทบุญสินภาคกลางบอกนะครับว่ามีโซเชียลมีเดียแล้วก็เพจต่างๆปลอมเพจ Facebook ของกองทัพภาคที่2แล้วก็ปลอมเพจชื่อของ ท่านแม่ทัพเองด้วยเปิดรับบริจาคช่วยเหลือทหารบริเวณชายแดนไทยเขมรต้องการทุนสำรองเพื่อสั่งซื้อเสบียงและอาหารในพื้นที่ที่มีการสู้รบนะฮะเป็นเพจปลอมนะ
อืม
ปลอมใช้ชื่อเพจกองทัพภาคที่2ก็มีใช้ชื่อเพจเป็นพลโทบุญสินภาคกลางก็มีนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นอย่าได้หลงเชื่อไอ้เหล่าเพจปลอมเหล่านี้นะครับ แล้วก็แม่ทัพภาค2บอกนะครับว่าไม่เคยมี Facebook กรณีที่มาขอบริจาคในลักษณะนี้ให้ตั้งข้อสังเกตไปไว้ก่อนเลยว่าเป็นเพจปลอม เป็นพวกมิจฉาชีพนะฮะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อนะท่านผู้ชมฮะ หมายพวกนี้ น่าตบ
มันอาศัยช่วงนี้ทุกที
น่าตบจริงๆเลย
เออ
ในช่วงที่ ทหารกำลังสู้รบมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
ยังอุตส่าห์เปิดเพจปลอมขึ้นมานะ
ใช่
เพื่อรับบริจาคเนี่ยพวกนี้มันแย่จริงๆโอ้โห
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้ก็ทำมาแล้ว
มันมาทุกสถานการณ์อ่ะ
แม่ทัพภาคที่2เนี่ยโดนมาหลายรอบแล้วนะ ว่ามีการเปิดรับบริจาคอืม
มาทุกสถานการณ์ นะฮะตอนที่แผ่นดินไหวตึกสตงถล่มก็มีเพจปลอมรับบริจาค
อาใช่ อืม
คือทุกสถานการณ์เนี่ยถ้ามันมีอะไรย่ำแย่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้พวกนี้จะเริ่มทำงานแล้ว ฉะนั้นท่านผู้ชมจะบริจาคเนี่ยเอาที่เพจที่วางใจได้
ค่ะ
ไว้ใจได้
อืม
เช็คดูให้ดีซะก่อนนะฮะ นี่นะฮะอย่าไปหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพกำลังระบาดอยู่เลยนะฮะ นี่ แล้วท่านผู้ชมครับก็วันนี้ นะฮะสถานการณ์การสู้รบ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ทางศูนย์เฉพาะกิจสถานบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.ได้แถลงความคืบหน้าเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา นี่นะฮะก็อย่างที่เราทราบรายงานมาตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะเริ่มตั้งแต่ประมาณตีสี่ของวันนี้นะฮะทางกัมพูชาใช้อาวุธหนักยิงใส่ฝ่ายไทยก่อนนะฮะมีการใช้อาวุธหนักและอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลนะฮะโจมตีเข้ามาในฝั่งของไทยนี่นะฮะ
ค่ะ
โดยที่ปรากฏว่าการโจมตีของกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยมีชาวบ้านได้รับผลกระทบไปด้วย โรงพยาบาลเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน พื้นที่จุดปะทะนะฮะในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีทั้งสิ้น 12 จุดด้วยกัน 12 จุดด้วยกัน อุบลราชธานีนะครับพื้นที่ช่องบก เมื่อวานนี้กองทัพอากาศส่งเครื่องบิน F-16 จำนวน 6 ลำสนับสนุน การสู้รบภาคพื้นดินโจมตีเป้าหมายที่ตั้งอาวุธหนักของกัมพูชาเนี่ยนะส่วนในวันนี้ฐานไทยยิงทำลายคอ100ฝ่ายกัมพูชารวม3กระบอก เนี่ยนะฮะพื้นที่ภูมะเขือ มีการทำลายกระเช้าส่งกำลังบำรุงและมีการส่งโดรนโจมตีคลังอาวุธของกัมพูชา มีฐานกัมพูชาเสียชีวิตไป14นาย พื้นที่ช่องอาม้า มีการส่งเครื่องบินรบยิงถล่มกองพลสนับสนุนนะครับเดี๋ยวนะอันนี้ที่อุบลราชธานี
ค่ะ
ศรีสะเกษพื้นที่เขาพระวิหารทหารราบรถถังตรึงกำลังทั้งสองฝ่ายมีการยิงทำลายรถถังของกัมพูชา2คันที่เขาสัตโสมทางทิศตะวันออกของ เขาพระวิหารนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่วัดแก้วสิขาคีรีสวาระ ทหารราบรถถังตรึงกำลังอยู่ทั้งสองฝ่ายพื้นที่ซัมแต่พื้นที่ภูผีพื้นที่ช่องตาเท่า พื้นที่เขาสัตโสมมีการปะทะกันอย่างหนักเมื่อตอนเช้านะครับแล้วก็ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับมีรายงานความสูญเสียของ ฝ่ายทหารไทยเพิ่มเติม4นายก็เดี๋ยวจะมา ไล่เรียงในรายละเอียดกันนะครับตรงนี้นะฮะที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับพื้นที่เขาสัตโสมนะฮะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมกองพลทหารน้อย กอง ฐานกองพลน้อย42เสียชีวิต1นายนะฮะแล้วก็มีฐานกัมพูชาเสียชีวิตตรงพื้นที่นี้ไป8นายของเราเสียชีวิตไป1นายตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ปราสาทตาควายพื้นที่ช่องจอม นี่มีการประเมินวิถีอาวุธของกัมพูชาก็คือรถยิงจรวด BM-21 นะฮะที่มีระยะทำการ 20 กิโลเมตรแล้วก็ยังมีรถยิงจรวดอีก2รุ่นก็คือ PHL 81 แล้วก็ Type 90B ระยะยิง 90 กิโลเมตร นี่นะฮะ40 กิโลเมตรขออภัยฮะทางการไทยมีการประเมินชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงที่อยู่ในพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงปานกลางก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็พื้นที่เสี่ยงต่ำจะเป็นสีเขียวเราประเมินกันแบบนี้นะครับเสี่ยงมากก็จะอยู่พื้นที่สีแดงก็คือใกล้ชิดกับทางเขตของกัมพูชา
ค่ะ
ถ้าเหลือก็จะกระเถิบออกไปหน่อยพื้นที่สีเขียวก็ไกลออกไปจากแนวชายแดนนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการอพยพชาวบ้านในพื้นที่ที่เขากำหนดว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะฮะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในวิถีทำการยิงจรวดของฝั่งกัมพูชาอย่างเช่นชาวบ้านในพื้นที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะฮะชายแดนช่องจอมที่สังขะจังหวัดสุรินทร์นะฮะพื้นที่ช่องบกช่องจอมอุบลราชธานี
อืม
พื้นที่บ้านกรวดบุรีรัมย์นี่นะฮะ ก็ที่บอกมาเมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดง
อืม
อยู่ในระยะยิงอาวุธยิงจรวดของทางฝั่งกัมพูชาฉะนั้นที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ต้องอพยพออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะฮะตอนนี้มีการอพยพชาวบ้านใน4จังหวัดนะครับท่านผู้ชมฮะสุรินทร์อุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็บุรีรัมย์อพยพไปแล้วประมาณ 130,000 กว่าคน นี่นะฮะ ก็ ตอนนี้นะครับต้องมีการเตรียมศูนย์พักพิงอพยพผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้ได้รับผลกระทบให้รองรับได้ประมาณสัก 300,000 คนนะ
อือฮึ
300,000 คนพอตอนนี้การสู้รบยังมีอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังมีอยู่ในพื้นที่นะแล้วก็พอเราโยกย้ายชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่สีแดงชิดขอบชายแดนออกไปก่อนแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกไป
อืม
130,000 กว่าคนแต่ว่ายังไม่น่าวางใจเพราะว่าการยิงจรวดยิงอาวุธหนักของทางกัมพูชานั้นมันยิงสุ่ม4สุ่ม5จริงๆแล้วก็คลิปที่เราเห็นผ่านหูผ่านตากันมาเนี่ย
อืม
มันเอาไปตั้ง
ค่ะ
เครื่องยิง
ไอ้ BM21 เนี่ย
BM 21อะไรของมันเนี่ย
เออ
ไปตั้งในเขตชุมชน
ใช่
ที่มีชาวบ้านอยู่
อืม
เพื่ออะไรเพื่อให้ประชาชนเป็นเกราะป้องกัน อย่างภาพที่เราเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย คืออาวุธมันควรจะยิงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่โล่ง
อา
หรือพื้นที่ที่มีประชาชนอยู่แต่มันไปตั้งในจุดที่มีประชาชนอยู่ ดูสิฮะ
อืม
นี่ก็4จังหวัดนี้นะฮะเป็น4จังหวัดที่ต้องมีการ อพยพแล้วก็มีการสู้รบกันอย่างรุนแรงนะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่พี่ธีระได้บอกเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะที่เริ่มตั้งแต่8โมงกว่าๆเนี่ยในบริเวณปราสาทตาควายนะที่จังหวัดสุรินทร์ประมาณสักเที่ยงบ่ายๆเนี่ยค่ะก็มีการรายงานว่า หน่วยความมั่นคงในพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยยืนยันนะคะว่ามีทหารไทยเนี่ยเสียชีวิต3นายด้วยกันจากการปฏิบัติหน้าที่นะโดยที่กัมพูชาเนี่ยยิงจรวด BM-21 เนี่ยแหละ แล้วก็เอาไว้ตามชุมชนต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าทหารไทยของเราเสียชีวิต3นายคือ10เอกนพดลบุญเลิศ10เอกกฤษดาน้อยโคตรแล้วก็10เอกจิรายุ สิงห์อ้น3ท่านนี้ นะคะเสียชีวิตไปตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วก็ยืนยันมาแล้วว่า เป็นข่าวจริงนะแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย เท่ากับว่าตอนนี้ทหารไทยของเราเสียชีวิต จากการที่รักษาดินแดนเนี่ยประมาณ5นายด้วยกัน นะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็รวมวันนี้ด้วยนะคะ
นี่ก็เดี๋ยวเราไล่เรียงกันดูอีกทีนะท่านผู้ชมครับ
อืม
เมื่อวานนี้ก็คือพลทหารวรัญชิต ยวงสุวรรณ นะฮะสายสุดนะครับหรือว่าพลทหารแม็ก เสียชีวิตจากการสู้รบที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่นะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะ1นายแล้วก็วันนี้เสียชีวิต4นะฮะ ก็จะมีสิบเอกนพดลบุญมาเลิศ นะหรือว่าสิบเอกต้น คนกลางนะฮะ แล้วก็ท่านถัดมานะครับสิบเอกกฤษดา น้อยโคตรหรือว่าสิบเอกเจนะครับ สองท่านนี้เสียชีวิตจากการปะทะกันบนเขาสัตโสมนะฮะที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งซึ่งอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ก็คือสิบเอกจิรายุ สิงห์อ้นนะฮะหรือว่าสิบเอกเจมส์นะฮะ เสียชีวิตที่บริเวณเขาสัตโสมเช่นเดียวกันนะครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะก็คือจ่าสิบเอกธวัชชัย บุสภา เป็นนายสิบลาดตระเวนกองพันทหารปืนใหญ่ที่106กรมทหารปืนใหญ่ที่6นะฮะ เนี่ยเสียชีวิตจากการปะทะกันบนเขาสัตโสมเช่นเดียวกันนะครับที่กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ก็ ทั้ง5นายนี้นะครับ เสียชีวิตเมื่อวาน1นายแล้วก็วันนี้อีก1นายนะครับ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจแสดงความเสียใจ ไปทางครอบครัวด้วย
อืม
แล้วก็ท่านคือทหารกล้าของคนไทยจริงๆนะ
ค่ะ
เนี่ยนะอย่างวันนี้เนี่ย วันนี้ใน Facebook ของคุณจุ๋มเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นนะฮะเป็นกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่6กองพลทหารราบที่6นะครับ ได้มีการโพสต์รูปคู่กับสิบเอกจิรายุสามีนะครับ แล้วก็มีคำ อำลา เอาไว้ด้วยนะครับบอกว่ารู้ว่าทำหน้าที่ของเธอ ดีที่สุดแล้ว รักสุดหัวใจ สิบเอกจิรายุสิงห์อ้น นี่นะฮะ ก็มีคนไปให้กำลังใจ นะครับกันมากมาย ส่วน พลทหารวรัญชิตยวงสุวรรณนะครับหรือว่าพลทหารแม็ก ซึ่งเป็นลูกหลานของชาวบ้านดอนศาลาอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปที่บ้านดอนศาลานะครับตำบลเหล่าพัฒนา ก็ไปพบกับคุณพ่อคุณแม่ของพลทหารแม็กนะครับพลทหารวรัญชิตยวงสุวรรณ คุณพ่อมนตรีนะครับกับคุณแม่วลัยลักษณ์ คุณพ่อคุณแม่ก็อายุไม่เยอะนะฮะอายุ46กับ47นี่นะฮะ แล้วก็ไปเจอกับคุณยายแล้วก็พี่สาวด้วย คุณแม่บอกว่ารู้ข่าวลูกชายเนี่ยก็ตอนประมาณ 5 โมงเย็น นะฮะ รู้ข่าวก็ แทบจะเป็นลมแล้วครับเพราะว่า พลทหารแม็กนั้นเป็น ลูกคนที่2จากลูกทั้งหมด2คน แล้วก็ใกล้ที่จะปลดประจำการแล้วด้วย นะเป็นเด็กดีที่รักคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกเดือนจะส่งเงินให้กับแม่ 5,000 บาทอย่างสม่ำเสมอนะฮะ
ความรู้สึกแรกที่เราทราบข่าว
จะเป็นลมค่ะจะเป็นลม
เป็นลูกชายคนที่
คนที่สองค่ะ
สอง
ค่ะมีลูกสองคน
ลูกสองคนกำลังจะปลด
ค่ะกำลังจะปลดแล้ว นิสัยดีค่ะน่ารัก รักพ่อรักแม่มาก
เงินเดือนส่งมาให้แม่ตลอด
ค่ะเดือนละ 5,000 ให้แม่เดือนละ 5,000 เมื่อวาน9 โมงน้องโทรมา
น้องโทรมาประมาณ9 โมง
ค่ะ
บอกคุยกับแม่ยังไงบ้าง
คุยกับแม่ว่าเขาปะทะกันแล้วนะ แม่ก็เลยอวยพรให้ดูแลตัวเองดีๆนะลูกพระคุ้มครองนะแล้วน้องก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปบรรจุกระสุนก่อนแค่นั้นแหละ
แกไปตำแหน่งอะไรคุณแม่
ปืนคอค่ะปืนคอ
ปืนคอ
ค่ะแต่แรกก็จากเพื่อนค่ะเพื่อนทหารที่อยู่ค่ายเขาลงสตอรี่แล้วก็เลยโทรถามตอนแรกเขาว่าไม่ใช่เขาเป็นนายสิบตอนแรกนั้น จนกระทั่งนายอำเภอสัสดีนะว่าเขาเข้ามาแล้ว เขาประสานให้ แม่คุยกับทางนู่นทางหน่วยทางนู้นเขายืนยันมาว่าเป็นน้องคิดว่าจะฝากพีฝากไข้ไว้กับคนนี้แหละค่ะ
ชายได้ยินอยู่แม่จะพูด หาลูกว่ายังไงบ้าง หาลูก
แม่ยังบอกว่า แม่รักลูกมากนะ แม่ยังไงลูกกลับมานะให้แม่ไปตายแทนลูกดีกว่า
ความรู้สึกแรกที่เราทราบข่าว
นี่ หัวอกของคนเป็นแม่นะฮะ
อืม
ลูกก็ใกล้ที่จะปลดประจำการแล้วด้วย ทุกครอบครัวแล้วที่ สูญเสียคนในครอบครัวไปจาก เหตุการณ์ปะทะกันสู้รบกันในครั้งนี้เนี่ย มีแต่ความโศกเศร้า
ค่ะ
นะฮะ ใน Facebook ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีนะครับ โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีขอแสดงความเสียใจกับจ่าสิบเอกธวัชชัยบุสภา นายสิบลาดตระเวนกองพันทหารปืนใหญ่ที่106กรมทหารปืนใหญ่ที่6เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับ นี่นะฮะ ก็เสียชีวิตตอนที่กัมพูชายิงเข้าใส่ฐานปฏิบัติการฟ้าลั่นที่ศรีสะเกษนะครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพอยิงเข้าไปก็เลยทำให้ จ่าสิบเอกธวัชชัยเสียชีวิตแล้วก็มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย
ค่ะ นะนอกจากพี่น้องทหารแล้วเนี่ยก็พี่น้องประชาชน
ครับ
นะที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่จริงๆเนี่ยกลับต้องมาเผชิญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้อย่างที่อุบลราชธานีนะคะอันนี้แม้ว่าเบื้องต้นเนี่ยที่พี่น้องประชาชนในหมู่ที่5นะอำเภอน้ำยืนเนี่ย จากการโจมตีของกัมพูชาเนี่ยนะคะกองทัพบกเนี่ยมีการเปิดเผยภาพคือส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นกระสุนจรวด BM-21 แล้วก็3พื้นที่ที่กระสุนจรวดเนี่ยมันไปตกเนี่ยบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายถนนหนทางก็เสียหายล่าสุดนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปสอบถามคุณสมรัตน์สุพรรณนะอายุ59ปีเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าบ้านเนี่ยถูกกระสุนปืนใหญ่ถล่มลงมาแล้วพังเสียหายทั้งหมด แต่เดชะบุญตัวเองเนี่ยออกจากบ้านแล้วมาหลบอยู่ที่บังเกอร์อยู่แล้ว ตอนได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นที่กลางหมู่บ้านเนี่ยก็ตกใจแล้วก็คาดการณ์เลยว่า มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้บ้านของตัวเองได้รับความเสียหายเรียกว่าพังเป็นหน้ากลองเลยราบเป็นหน้ากลองจริงๆ นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะแต่อย่างที่บอกว่าโชคดีว่าในพื้นที่ของประชาชนหมู่ที่5เนี่ยเขามีการอพยพออกไปแล้วทั้งหมดนะก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่คำถามคือตอนนี้พอกลับมาอยู่ที่เนี่ยบ้านเรือนเสียหายนะรายได้ก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยจะทำยังไงข้าวของเสียหายทั้งหมดนี้แม้ว่ารัฐบาลจะมีการเยียวยาในบางส่วนเองก็ตามเนี่ยแต่มันอาจจะไม่ได้ทันท่วงทีนะกับสิ่งที่เขาสูญเสียไป วันนี้ท่าทีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของฝั่งรัฐบาลเองหรือว่าทางการทูตของประเทศไทยนะหลายคนก็จับตาดูนะว่าความเคลื่อนไหววันนี้ประมาณสักถ้าเป็นเวลาของไทยแล้วก็สัก 2:00 นของวันที่16เนี่ยการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทางการไทยของเราแม้ว่าจะไม่มีรัฐมนตรีต่างประเทศนะแต่ว่าเรื่องของหนังสือเอกสารต่างๆที่มีการยื่นไปเนี่ย จะมีการพูดคุยจะมีการเจรจาอย่างไรอย่าลืมว่าเรามี5สมาชิกที่เป็นสมาชิกถาวรของ UNSC ด้วยซึ่งจะมีสิทธิ์วีโต้ในสิ่งที่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาได้มีการยื่นเรื่องแล้วก็ส่งคำร้องออกไปนะก็ต้องรอดูค่ะว่าท่าทีนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้เนี่ยช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะมีความเคลื่อนไหวของฮุนมาเน็ตผู้นำของกัมพูชา
ครับ
ก่อนหน้านี้เงียบหายไปสักพักหนึ่ง
อืม
ก็โพสต์ผ่านทาง Facebook แล้วก็ย้อนกลับไปที่คุณภูมิธรรม รักษาราชการนายกรัฐมนตรีณวันนี้แล้วก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยมีการเจรจากับทางมาเลเซียเนี่ยไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนหรือว่าช่วงค่ำของวันที่ 24 กรกฎาคมบอกว่ากัมพูชาเนี่ยพร้อมที่จะมีการหยุดยิงทันที กัมพูชาเห็นด้วยกับข้อเสนอหยุดยิงของประธาน อาเซียนก็คือทางมาเลเซียแต่ว่า ทางฮุนมาเน็ตเนี่ย ชี้แจงกับทางอันวาอิบราฮิมบอกนี่คือสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นขึ้น เราไม่ได้เป็นคนเริ่มกับการสู้รบนี้กัมพูชาเห็นด้วยกับข้อเสนอหยุดยิง แต่ว่าฮุนมาเน็ตโพสต์เพิ่มเติมบอกว่าหลังจากที่ได้คุยกับ อันวาอิบราฮิมแล้วก็บอกว่าทางอันวาอิบราฮิมเนี่ยคุยกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยได้ตกลงตามข้อเสนอหยุดยิงคือกำหนดเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 24 กรกฎาคมทั้งสองฝ่ายจะหยุดยิงนายฮุนมาเน็ต กล่าวอ้างว่าจู่ๆฝ่ายไทยเนี่ยกลับชี้แจงว่าขอเปลี่ยนจุดยืนจากที่ตกลงหยุดยิงกลายเป็นว่าขอเลื่อนในวันถัดไป นี่คือสิ่งที่ฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือเปล่าข้อที่สิ่งที่พูดไปเนี่ยมันตรงกับที่ทางการของมาเลเซียของทางการไทยได้มีการพูดคุยกันหรือไม่
อืม
พยายามที่จะสร้างข้อความวันนี้ต้องยอมรับนะว่ากัมพูชาเนี่ยพยายามจะสร้างให้ประชาคมโลกได้เห็นว่าอันหนึ่งเลยเนี่ยพยายามจะบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นคนเริ่มพยายามจะออกสื่อทุกสื่อพยายามจะสร้างพยานหลักฐานที่วันนี้กองทัพบกเองก็ชี้แจงเลยว่ามันไม่ใช่พยานหลักฐานที่แท้จริง แม้ว่าทางการของทางการทูตหรือว่าทีมของไทยเองบอกว่าต่อให้จะไปยื่นต่อศาลโลกจะไปยื่นต่อสหประชาชาติจะเข้าที่ประชุมเองก็ตามแต่ว่าฝั่งไทยเราก็มีหลักฐานอย่างชัดเจนเหมือนกันว่าเราไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนแต่วันนี้ฮุนมาเน็ตเริ่มขยับมาอีก step หนึ่งแล้วนะคะ
อืม
แล้วฝั่งของรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาเองล่าสุดนี้ก็ขยับเหมือนกันพยายามที่จะส่งสัญญาณส่งหนังสือส่งทุกอย่างเนี่ยไปให้กับทางการทูตของทางอาเซียนด้วย วันนี้ทางการไทยของเราขยับได้เร็วมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกัน
อืม นี่นะฮะ คืออันนี้เป็นการกล่าวหาฝ่ายเดียวนะเป็นการกล่าวหาฝ่ายเดียวที่เขาบอกว่าน่าเสียใจที่เพียงชั่วโมงต่อมาฝ่ายไทยแจ้งว่าขอเปลี่ยนจุดยืนจากที่ตกลงหยุดยิง
ค่ะ
เวลาเที่ยงคืน นะเวลาเที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้
ค่ะ
นะเป็นไปว่าไม่เห็นด้วยแล้วขอเลื่อนเป็นวันถัดไป อันนี้เนี่ยเป็นถ้อยความจากคุณมาเน็ตนายกของกัมพูชาซึ่ง มันหาความน่าเชื่อถืออะไรไม่ได้
ใช่
เพราะเขาบอกว่าเราขอเปลี่ยน กลับว่าไม่หยุดยิงละเอาพูดง่ายๆ
ค่ะ
ทั้งที่ตกลงกันแล้วเนี่ยแต่เช้ามืดวันนี้ ตี 4เนี่ยใครยิงมาก่อน
คนที่เริ่มก่อนเนี่ย
ฝั่งคุณยิงมาก่อน่
ใช
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นไปอย่างที่คุณมาเน็ตบอกว่าเราตกลงกันแล้วว่าจะหยุดยิงแล้วไทยเปลี่ยนใจไม่หยุดยิงถ้าอย่างนั้นเนี่ยเหตุการณ์วันนี้เราต้องเป็นฝ่ายเปิดฉาก
อืม
เริ่ม
อืม
ถูกไหมแต่ปรากฏว่าตั้งแต่เช้ามืดตี
ค่ะ
4ฝั่งนี้เริ่มก่อน
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ พูดอะไรเชื่อถือไม่ได้ นะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ ไม่รู้สองประเทศด้วยหรือเปล่า นะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เออ
พูดอะไรเชื่อถือไม่ได้ นี่ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อยังมีอีกหลายแง่มุมเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะฮะตอนนี้เราพักไปชมข่าวพระราชสำนักครับ